มายาทีวีอวอร์ดสองพันยี่สิบห้า ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ห้าสี่สามสองอ่ะแค่จ๋ามาร่วมงาน Pop Mart วันนี้ที่สยามเซ็นเตอร์เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกหน่อยลูก
เรียกว่าเหมือนเป็นความฝันของผมเลยครับ เพราะว่าตัวเองเนี่ยชอบเล่น Pop Mart อยู่แล้วชอบสะสมอยู่แล้ว
เออ
พอรู้ว่าได้มาร่วมงานก็คือดีใจมากๆ แล้วก็พร้อมสุดๆเลยครับผม
เออ เออมีตัวไหนที่เราแบบสะสมหรือชื่นชอบเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้มีไหมครับ
มีครับนี่เลย
อ่า
Cry Baby อันนี้ผมสะสมรู้ไหมทำไม
อ๋อ
เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบอะไรเศร้าๆ
อืม
เหมือนกับเพลง ATLAS ตลกร้ายที่กำลังจะปล่อยทุ่มหนึ่งวันนี้นะครับ
เอออย่างวันนี้เราได้เดินทัวร์ดูในร้านแล้วเป็นไงบ้างจะยงจะหยิบจับอะไรไปยังไงบ้างไหมเอ่ยครับ
คือเรียกว่าสาขาเนี้ยเนี่ยใหญ่มากๆ คือผมได้เดินระหว่างรอเนี่ยมองดูเดินดูก็คือเห็นคอลเลกชันหลาย ๆ อย่างที่ผมอยากสะสมครับผมก็เรียกว่าเดี๋ยววันว่างๆจะเดินมาซื้อเผื่อได้เจอ ALIZ ก็ทักทายกันด้วยนะครับ
มันยิ่งใหญ่ขนาดไหนที่สยามเซ็นเตอร์วันนี้ที่เปิดแอดเนาะ
โอ้ยคือคือเรียกว่า Pop Mart เขายิ่งใหญ่ตลอดอยู่แล้ว คือไม่ว่าเราเขาจะเปิด pop-up สาขาไหนหรือว่าร้านไหนเนี่ยก็คือรู้สึกว่า Pop Mart เขาใส่สุดให้กับคนไทยตลอดเวลาอยู่แล้วครับผมก็เลยรู้สึกว่าเอออันนี้ก็คือเป็น milestone อีกอันหนึ่งให้กับ Pop Mart แล้วก็ดีใจมากๆด้วยครับผม
อย่างเราชอบ Crybaby มันช่วยฮิวใจหรือเวลาเรามองน้องแล้วมันรู้สึกไงบ้างเอ่ย
แต่ที่จริงต่างคนต่างมีเป้าหมาย
มัน happy ยังไงบ้างลูก
คือแค่มีแขวนกระเป๋าผมก็ยิ้มแล้วครับเหมือนแบบได้เลี้ยงลูกได้เลี้ยงลูกครับผมใช่ประมาณนั้นครับ
อ๋อเหรอ อ๋อเออให้ฝากหน่อยเนาะมาที่สยามเซ็นเตอร์วันนี้เปิด Pop Mart สยามเลยครับ
อะไรนะครับผม
ฝากหน่อยฝากหน่อย
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม Pop Mart ที่สยามเซ็นเตอร์นะครับก็คนไทยสามารถมาซื้อมาช็อปมาสะสมได้เหมือนที่แทททำนะครับผมก็อุดหนุน Pop Mart กันเยอะๆด้วยนะครับ
อืมอ่ะผลงานของเราตอนนี้หน่อยครับมีอะไรอยู่บ้างเอ่ยอัปเดตหน่อยครับ
ครับผมวันนี้เลยนะครับหนึ่งทุ่มตรง ATLAS กำลังจะปล่อยเพลงใหม่ชื่อว่าตลกร้าย Bad Comedy นะครับก็ฝากทุกคนไปติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวพวกเราจะมาไลฟ์กันก่อนก็ติดตามช่องทาง ATLAS ได้เลยแล้วเดี๋ยวพวกเราจะมาอ่ารอไปด้วยกันแล้วก็ดู เอ็ม วี ไปพร้อมๆกันนะครับ
ก่อนปล่อยเพลงเรามีจะ spoil อะไรให้แบบทุกคนรอติดตามไหม
spoil หน่อยสิ
คือเรียกว่า teaser เนี่ย spoil ไปเยอะมากๆแล้วไม่รู้จะ spoil อะไรอีกแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบครับผมคิดว่า ALIZ ทุกคนน่าจะชอบก็อยากให้ลองดูกันแบบเต็มๆแล้วก็รอดูเซอร์ไพรส์อีกมากมายนะครับ
แนวเพลงมันแตกต่างจากเพลงเก่าๆอะไรยังไงบ้าง
เพลงเดิมๆยังไงบ้าง
คือเรียกว่า ATLAS เนี่ยแนวเพลงก็คือเปลี่ยนตลอดอยู่แล้วอันนี้ก็คือเป็นอีกสไตล์หนึ่งที่คิดว่าทุกคนน่าจะเรียกว่าติดหูติดหูเนาะก็หวังว่าจะเป็น mega hit อีกอันหนึ่งนะครับผมฝากด้วยนะครับทุกคน
แต่ก็เห็นฮิตทุกเพลงนะจะมีท่อนที่แบบว่าร้องกันทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่แล้ว
อุ้ย
เอออันนี้จะมีไหม
อุ้ยพี่ก็
แล้วท่อนของเพลงนี้ล่ะจะเป็นแบบ
พี่
ต้องหู
ยังไงดีเออ
คือไม่อยากคาดหวังแต่ก็หวังครับ <laughs> ก็หวังว่าขอให้เพลงนี้ดังเปรี้ยงๆไปเลยนะครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
เออมันสร้างความกดดันเรายังไงไหมพอแบบว่าเพลงที่ผ่านมาของเรามันดังดังมาต่อเนื่องติดหูทุกท่อนอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยเรียกว่าไม่ได้คาดหวังครับผมรู้สึกว่าพวกเรา
เออ
ATLAS ก็ทำเต็มที่ทุกผลงานอยู่แล้วเลยรู้สึกว่าถึงมันจะออกผลงานมันจะออกมาเป็นยังไงหรือว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรครับผมพวกเราเต็มที่แล้วเรา happy แล้วแค่ขอให้ ALIZ มีความสุขก็พอครับผม
อ่าฮะ
ใช่
อืม
อ่ แล้วปลายปีเนี่ยค่ะคอนอะไรของ ATLAS จะมีขึ้นอะไรยังไงบ้างเอ่ย
ก่อนจะไปคอน ATLAS ก็ฝากคอน เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ ก่อนนะครับ Multiverse Concert นะครับ ตอนนี้พวกเรากำลังเตรียมตัวอย่างหนักก็หวังว่าทุกคนจะชอบ เรียกว่าโชว์พิเศษ collab อะไรก็ตามนะครับ ก็ใกล้แล้วครับ สอง สิงหานี้นะครับ
อ่ะแต่ว่าในส่วนตัวของเอ่อพวกตรงเนอะก็มีงานเยอะกันอยู่แล้วแต่ส่วนตัวแทเองนี่ก็คืองานฉ่ำอยู่เหมือนกันนะช่วงนี้เรา
โอ้ย
เออยังไงซิเป็นหนุ่มฮอตอีกหนึ่งคน
อุ้ยก็ไม่เชิงหนุ่มฮอตครับผมก็เรียกว่าเป็นตัวแทน ATLAS ตัวแทน ATLAS ครับผมได้มาเจอกับเอลิสเผื่อจะได้หายเหงาขึ้นเนาะอยากให้เอลิสได้ตามงานทุกๆวันนะครับผมก็เรียกว่าฝากผมด้วยแล้วก็ฝากพี่ๆ ATLAS ด้วยนะครับ
อ่าฮะอ่ะเมื่อกี้พูดถึงคอนค่ายเนอะคอนเสิร์ตค่ายคือทุกคนคาดหวังแล้วด้วยความที่แบบว่ามีแต่ทั้งโฟอีฟด้วยเออการ
ครับ
collab ของเราในคอนครั้งเนี้ยจะมีอะไรพิเศษกว่าที่ผ่านมา
คือถ้าเกิดผมพูดมันก็ไม่พิเศษสิพี่
สักนิดนึงพิเศษนิดนึงเออน้ำจิ้มน้ำ
spoil นิดนึง
โอเคโอเคเรียกว่าเรียกว่าเป็นเป็น
จิ้ม
stage ที่ไม่มีใครเคยเห็นจริงๆครับผมเรียกว่าเป็นใหม่จริงๆไม่ใช่ว่าอ่าอุ้ยไม่รู้ spoil ยังไงอ่ะเรียกว่าไปดูเองดีกว่าครับยังซื้อตั๋วได้อยู่นะครับผมโอเคนะครับ
แสดงว่ามันต้องว้าวมันอะไรมาจริงเราถึงจะแบบว่าเออเซอร์ไพรส์นิดนึงก็
อุ้ย
spoil ไม่ได้ไง
เอ็กโซ เอ็กโซ มันต้องว้าวอยู่แล้วนี่แหละพูดแล้วก็เดี๋ยวคนดูคาดหวังแล้ว
อ่า
ก็ก็แค่ไปดูแบบ joy ๆนะครับทุกคนก็ไป enjoy โชว์ไปพร้อมๆกันนะครับผมอยากให้เป็นความทรงจำดีๆมากกว่านะครับ
จริงๆแล้วอ่ะ ATLAS ก็คือเป็นขาทำแบบคอนเทนต์กันอยู่แล้วเนอะแต่ละคนคอนเทนต์ฉ่ำเราจะได้เห็นอะไรบน stage บ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ
ละครคุณธรรมทั้งหลายที่แบบว่าปล่อยมาเรื่อยๆเราจะได้เห็นบ้างไหม
อันนี้อันนี้ต้องรอติดตามดูนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ถนัดเรื่องละครคุณธรรมอันนี้อาจจะต้องไปถามพี่นายพี่ภูมิถ้าเกิดถามผมมันจะมันจะแบบ spoil เกินไป
เราแอบเห็นเขาซ้อมบ้างหรือเปล่า
โอ้ยไม่เห็นเลยครับคือ collab โชว์แต่ละคนก็คือแยกกันหมดไม่มีใครเห็นของใคร
แปลว่ามี stage เดี่ยว
ไม่รู้ครับ
อุ้ยดูมีพิรุธ
ไม่รู้ครับ
คุณมีพิรุธนะ
ไม่รู้ครับ
แต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้บอกว่า
จริงเหรอ
ครับขอบคุณครับ
แยกกันแยกกัน
อย่าเพิ่ง
เมื่อกี้บอกแยกกันซ้อมอยู่นะ
ดูมีพิรุธ จับได้แล้ว
อ่ะจับไว้จับไม่ได้อันนี้อันนี้เป็นการ acting ให้มีพิรุธจะได้ดึงความสนใจไปครับผม
acting ขนาดนี้ต้องมีคอนเทนต์แล้วนะของแทสเองเนี่ย
เอา
acting มาขนาดเนี้ย
คอนเทนต์ของผมขอลง TikTok ทุกๆวันก็ก็มีความสุขแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูดีกว่าว่าจะมีความพิเศษยังไงบ้างอ่ะเราชวนอีกหน่อยนะเพราะว่าบัตรยังมีอยู่
<laughs> ได้ครับ ใช่ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมใครยังไม่มีใครยังไม่มีบัตรก็ฝากไปซื้อกันด้วยนะครับผม เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ Multiverse Concert นะครับบอกเลยว่าสนุก enjoy ไปพร้อมๆกันนะครับมาดูกันเยอะๆนะครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ถ่ายรูปนะลูกโอเคก่อน